ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ว้าว map Hangout ต่างประเทศ มันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ อันนี้คืออะไรเอ้ย top donate ว่ะเย็ดเค donate อันบักเอฟอันนี้คือโซน VIP นะคนดู ผมเพิ่งเข้ามา แล้วผมซื้อเลยเพราะว่าผมสงสัย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมถึงมีของแบบนี้เฮ้ยถ้ากูไปยืนอยู่ข้างหลังเขาจะเกิดอะไรขึ้น พี่ชายลองหน่อยดิ พี่ชาย เอาดิ เอาดิ เอาดิพี่ชายเนี่ย เอาดิ เอาดิ พี่ชาย เฮ้ย Hotel Sunny ว่ะ เฮ้ย ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว what the hell กูไม่อยากเข้าไปแล้ว ไอ้เหี้ยคนดูดูดิ โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยกูจะโดน กูเอาลงได้ไหมเนี่ย กูเอาลง YouTube ได้ไหม คำถามแรกคือกูเอาลง YouTube ได้ไหม What the hell โอ้โห โอ้โห เฮ้ยดูดิคนดูดูดิ ดูดิ โอ้ไม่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  ไม่ได้ไม่ได้ เอาลง YouTube ได้ไหมนะ แล้วผมสงสัยเยอะเว้ยคือไอ้ตรงที่มันสีฟ้านี่มันคืออะไร อย่าบอกนะว่า เฮ้ย ชิบหายละทำไมท่ามันคุ้นๆเฮ้ยหนาวิน เฮ้ยมันเป็น map Hangout นะคนดู แล้วแม่งรอดมาได้ไงวะ คนเล่นแบบ3-4 พันนะกูเหลือจะเชื่อโอเคผมย้ายเซิร์ฟแล้ว เออนั่นน่ะคนดูดูดิเฮ้ยอะไรอ่ะ What the hell no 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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย map Hangout ไอ้เหี้ย map Hangout ต่างประเทศแม่งน่ากลัวชิบหายเลยอ่ะ ดู oh no โอ้ทำไมทุกคนถึงแต่งตัวเหมือนกันวะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  เฮ้ยเขาไปเอาตัวแบบนั้นมาจากไหนกันวะ แสดงว่ามันต้องมีเว้ย เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย แม่ง อ๋อ ตรงนี้เหรอ อ๋อ ดูตัวแรกดิ โอ้ย ไอ้เหี้ย Roblox อันนี้มันเป็นโมเดลหรือว่ามันเป็นของ map วะ เอากันดูดิ ไอ้นี่เหมือน map คอนโดเลย ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ยไอ้เหี้ย แม่งอันตรายอันตรายโอ้ตูดยังใหญ่อะโอ้ย no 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 อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ โอ้อันนี้อ่ะ โอ้อ๋อนี่ไงตัวที่เขาใช้กันน่ะไอ้ยมัน <laughs> บลกึกกึกเกินไปละ What the hell โอ้โห เจ๊ตุดใหญ่ อันเนี้ย โอ้ยเฮดเลดปอม อันนี้เป็นโซนเจ๊อ่ะโอ้โหเฮ้ยไอเชี่ยกูว่ามันต้องโดนแบนแล้วแหละเชื่อกูดิ ลงคลิปนี้ไปอ่ะ โอ้ยโอ้ยไหนตัวผู้ชายอ่ะ โอ้ยโอเคตัวผู้ชายเดิมๆครับเดิมๆไงน้องเขามีเป็นคู่ด้วย โอ้ดูนั่นดิ โอ้โหไอ้เหี้ยมีคนไทยด้วยไอ้ซ่า มีคนไทยมาเล่นด้วยเหรอกูเหลือจะเชื่อ มึงจะบ้าเลยมันคือ map คอนโดแบบ map คอนโดแบบถูกกฎหมายมันเป็นเซิร์ฟสาธารณะ เฮ้ยเข้ามาไหม อะไรทำอะไร <laughs> ไอ้เหี้ยมานอนให้กูอีกไอ้เหี้ย reset หนีเลยรับไม่ได้ แสดงว่า map มันเปิดมานานแล้วเว้ยคนดูแม่งมีคนมียอดเข้าชมประมาณ5 ล้านแล้วอะ โอ้น่ะเข้ามากับผัวเขาหรือเปล่า ดูดิเขากำลังจะทำอะไรกัน <laughs> ไอ้ เหี้ย ไอ้ roblox ช่วยด้วยครับ ไอ้เหี้ยมันก็เกินไป แม่งมีอารมณ์กับเลโก้กันไงวะพวกมึงเนี่ยฮัลโหล <laughs> แคปรูปก่อนกูไอ้คนเออน่า congratulation a new baby <laughs> ยินดีด้วย yeah congrats มันเป็น map Hangout นะครับคอนโดย้ำนะว่าเป็น map Hangout นะครับคล้ายๆจุดพักใจนั่นแหละแต่จุดพักใจไม่มีแบบนี้นะไอ้เชี่ย